ละบังมาไว้ละเขียวที่เกี้ยวอยากสีพ่อใหญ่อยากบอกใจคิดถึงแต่เจ้าไอ้เบาโหรีมาสมยับขึ้นมาบนนอนตะวันยังแดงเฮ็ดมาแม่ไก่กว่าคนมีเสียงอันนี้มาปวดเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง
เอาขอเสียงคนประหยัดฝนได้แล้ว โอ้ยมาบุญบังไฟน้ำกันกับพี่น้อง พาพี่น้องย้อนเวลาหาอดีตมาฟ้อนใส่หมอลำเพิ่นมวนๆกับความรักหัวลำโพงค่ะ โอ้ยได้ใช้จากสัญญาไล่สัตว์พันธงอยู่ที่หัวลำโพงมารู้จักรักพี่สถานีรถรวมความเบาสั่งลาโอกาสหน้ามาพบสมหมายสังไทยสัญญาพี่จากข้าวนั้นพบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบกันแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากใจหัวใจมันคงมันมาถึงพวกว่าลาคงใจจากตั้งสองเส้นเป็นคือสองรางย้ำรถจากแลนลองใจรองลองร้อยรถไฟคอยเกินใจใช้เขาคือจะมีสองหัวใจเขาเที่ยวคู่ผู้เขาซ้อนคือเกี่ยวเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่แน่ใจเอ้ยใช่พวกมีหลักยิ้มพิมพ์แย้มแจ่มใส รถไฟเราวิ่งไปดังตรง รถไฟวิ่งไปดังตรงสองเราได้พบลูกที่หัวลำโพงจบย้ายสายใจเชื่อมโยงสำหรับน้ำตัวเราทบหนองไทยไอ้บุญเชื่อมลำที่ไหลทรงจดระบงการนำทะเลลำใหญ่หลวงลำต้องรวมไหลเอาลวงลบของลบมาจบผู้บนหาคนคืออายใส่บุญคงลงบนคงเจียมคือสีดีลำจริงแน่ใจเอ้ยสาวลำที่เป็นสีเคยเลือมน้องเมียโกงคิวโค้งผมแกนแกนไทยคิวโค้งผมแกนแกนไทยน้องอยากเพียงไกลสองแก้มจูนจูนยันแต่หนุ่มลำน้ำมูลยันแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่ประสงค์เทิดทูนสาวลำคำสีมีแค่สอนอย่าลืมหาดอนสัญญาตาเนื้อสาวเนื้อสะอื่นยืนจ้องกองฟ้าฝ่าห้องกลางฟ้าฟังเวียงจันทร์มันคือเสียงไข่ทวนส่วนมาหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเข้าพรากจากจังหวัดลำโพงมาลงลืมไงรถไฟไกลอากาศเป็นโคราชสังควงรถแล่นรวมใส่ลางใส่ล่างแยกกันไปคนทางต่างกันคนกำลำมุนโกงโกงเอ้ยน้ำแดงหัวใจใช่อย่างแรงกระมวลแห่งฟังแก้วสำเนียงเสียงพูดรถแก้วสำเนียงเสียงพูดรถแก้วพอจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแม่โขงสาวลาอารุณนุ่มน้องเจ้าคุณอย่าลืมสิ้นสัญญาอะไรจองสองมือบายบายใช้กระบอกผมหน้าลาล่างฟังเมินพูดจนเดินห้องทรงสถานีก็ยังมีต้นเขียวโบกล่าทักทายใจลาน้องน้องไทยตาเรือย่ำกับเมื่อหอดบ้านอย่าลืมลาผูกของเสียงปวดกองห้องสั่งยืนงงเสียงปวดกองห้องสั่งยืนงงอย่าลืมหัวลำโพงหากเข้าเด้ออายหากเข้านอเด้ออาย โอ้ยขอบคุณของฝากของตอนขอบคุณรางวัลนำใจหน้าเวทีนะครับเด้อ ขอบคุณมะม่วงกวน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยขอบคุณสุขุสุขคนที่ให้กำลังใจมารับเสียงวิหคนกพงศกรฝนตกฝนลงปะไดกะยูน้ำลูกน้ำหลานไปกลับขึ้นไปเป็นไล่เท่าพันทวีคิดสิ่งใดสมคำมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดปีและตลอดไปฮักหมอลำเสียงวิหคหน่อยๆให้ฮักโดนๆฝากไว้น้ำแม่กันแล้วกันหมอลำอลังการโชว์นะคะ เอาเด้อผู้นี้เราพอเอาเด้อผู้นี้เราพอเด็กมาแล้วมาฟังลำยาเอาเด้อเราเรื่องทุกทางทุกทางมาดังไม่ต่อกันแต่ก็น่ามีแต่เสียงแค้นก็นั่นละมีแต่เสียงแค้นสุดแต่นั้นไม่เดียวว่าดีบ่ใส่มาสมัยเด้อแม่นเดียวนี้เดี๋ยวนี้การลำแบบไม่ลำไปหาเด้อแม่นกะไรอะไรเอาให้ใส่กัน สุสันกันไม่เล่าสุสันกันไม่เล่าบนปันหอมวนเดือลายทุกทางมีน้ำใจนะเวทีมีน้ำใจให้พวกเรามาดังก่อนหมอลำท่านแนวหน้าหมอลำท่านแนวหน้าจงอามาในจะพาลำก่อนสิ่งแบบมาลาตอนลงมาย้อนได้สวิงเราสามาฟังลำซิ่งหนุ่มๆเรามาฟังลำซิ่งค่ะนักจริงให้ไปหาดวงใจจงอาเข้ามาเปิดอาซาก็บอกมีคนจองสี่ห้องใจอย่างบ้าเปิดหน้าต่างคอยเสมอและจริงฟ้าได้ดื้อและจริงฟ้าได้ดื้อมัวซึมเซอจะเสียใจ ขอบพระคุณแม่พลอยนะคะขอบพระคุณแม่ทีเจ สวีเดนนะคะขอบพระคุณแม่ทิติวันขอบพระคุณแม่หมอลำแฟนเพจขอบพระคุณสุแม่เลยนะคะ ความรักความนอกมาผมหัวอกและทมไม่มีใครช่วยปวดสงสารน้องด้วยพ่อที่สอนน้องกลัวถือผู้ชายใจทำนั้นเขาก็ทำไปตัวแต่น้องมองมัวกับเมฆสลัวบังจันเมฆสลัวบังจันยังลำพันกระต่ายไม้กันบนฟ้าส่องแสงลงมาชื่นกุราร้าวรานคิดเสียบาสงสารขอสารสมันจะตานปวดยาลำการนะบอกอาบานคนไก่บอกอาบานคนไก่น้องหลงอาอายมาล้านดูพ่อน้ำตาลคนกล้วยบอกให้น้องไปด้วยจะได้ไหมคนดีน้อง อับเทียไม่เห็นนะมีไอ้ทองน้องจะสมตามองแลจ้องออกมาแลจ้องออกมาริมฝั่งซ้ายผู้สาวน้ำอายน้ำโขงริมฝั่งโค้งผู้สาวไปลงแกงกุ้งต้องเก็บผักบุ้งมาสอดใส่เสียงผมมาบรรเลงร้องเป็นเพลงลำวงละเอ้ยพ่อสมยอมาลำวงเป็นคู่กันกะจังว่าเย็นไม่เนี่ยบาฟังลำเนยไม่เนี่ยบาฟังลำเนยไม่เนี่ยบาฟังลำบ่เยี่ยมนอนแม่นบ่ลำโอ้ยนั่นละละนั่นนอนนะละละนั่นนอนนะหนาวในหัวใจมันเต้นหนาวในหัวใจมันเต้นน้องสักกะเต้นยันบ่ได้เจ้าพี่ชายบ่เอาสิสีลมสีลมสีลมสีสี ล พี่น้องข้างนี้เงินหลายหลาย
ขอบพระคุณค่ะ
ข้างนี้คือพอเห็น
ขอบคุณบ่เหมิดหรือว่าบ่ทั่วถึงกับต้องกราบขออภัยนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรหมอลำอลังการโชว์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านแน่กันแล้วกันค่ะ เป็นจังไดกี่
รับลำเลยค่ะ
เอา ขอบพระคุณค่ะ ตีมาลี่ตีเยอะ ขอบคุณค่ะ
กำนันแพรด้วย สวดสวดให้ลูกหลานนะคะพี่น้อง
เออ
โอ้ยพี่น้องขามันคือสิขาดไปถ้าดำหน้าแต่ทางหลังก็ได้ ปกเงืดน้องๆแดนเซอร์เขาแลนใส่สุดได้อยู่ดอก แต่มันจ้างผู้ขาในมันมืออื่นเนี่ยส่งเขาโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเลยค่ะ
ส่งเขาอย่างโรงพยาบาลส่งเขาวัดแบง
เอาเขาไปยังวัด
ได้เผาเจ้าเดียวรถโรงพยาบาลเปียงยา
เอานี่
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆฝนตกปานใดก็บ่เมื่อบ่หนี
ค่ะ
หมู่เฮาก็บ่เลื่อนคือกันที่แรกว่าจะเลื่อนเป็นมื้ออื่นย่านพี่น้องบ่มาอีก
จะเรียนไปยังมืออื่นก็จะตกอีกอยู่ฝนก็ได้
เอาจังซี่มันตกซ้ำนี่ล่ะมันบ่ตกไปอีกก็นี่หรอกข่อยว่า
คุณไปเอาเงินอีกก่อน
ไป
นั่นนั่นนั่นท่านนั่นสี่คนเลยช่วงนี้ให้เป็นช่วงของตลกจักหน่อย
บอสแพรพนาวาเอื่นเต็มปากเต็มคำ
บอสเพอลังการโชว์
โอ้ยอย่าเฝ้าว่าแต่จะได้ไปล่ำน้ำมูบ่บ่เนี่ย
เอาคือวางสันพี่
เอาไปยัง
ออดออดแอดแอดแล้วสุขภาพ ย่านไปน้ำมูอยู่
เอาจังได้จะว่า
บอสหนู
ไป
บอสหนูไปใส่พนาแพ้บอกคนนี้
เยนูไปเข้าค่ายลูกเสือไปมาน้ำมูเด้อมื้อเนี่ย ผู้ใดตาเบิ่ง
เอาอีหลีนี่ตี
เอออ้ายก็ติดสอบผลอยู่ห้องเรียนบ่ทันมาน้ำมูหรอก
หาเบาเลยถอดสมาสอบอย่างย่ำนี้
เพิ่นฮู้จักอยู่เพิ่นสิถามให้หยังซั่น
เอานั้นแม่ถามว่าบอสหนูไปใส่อ้ายไปใส่
บอดนูไปเข้าค่ายลูกเสืออ้ายไปสอบ
ถ้าได้ออกถ้าได้หอดช่วงเพิ่น
โอ้ยตั้งใจมาเบิ่งแต่ผู้เดียวตัวหาขัวใส่ก็ได้
มันก็ออกมาเป็นขันเป็นตอนไปสันตอนนอนจะออกมาผสมปนปีกันจังใด
เมื่อรอดถ้าเบิ่งมือก็ได้เจ้าน่ะเมื่อผู้เดียวเจ้าน่ะ
เอามืออื่นจะไปเล่นด้วยใส่พระจังจะเห็น
ล่ำเบิ่งอยู่เฮียนผู้เดียวมันสิได้ครับ ตั้งที่เห็นคักก็ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆออกมัดสุคนละมื้อนี้มาฮอดไม่แง่ดอกเหมยพุ่นละ
เอาแม่ทัพแม่ทัพ
เออนั่นล่ะแม่ทัพดอกมา
ห้ามเมียก่อนถ้าพอเห็นแม่ทัพได้หมดเจ้า
ได้เห็นมัดสุคนมื้อนี้ว่าอาอายอาเอ่ยมามัดแต่ว่าข่อยออกว่าได้อายเพราะว่าเพิ่นส่งข่อยมาก่อน
เอาคือได้ส่งมากกว่าสั่น
คันฝนตกกูก็เปียกก่อนนะ
หาเอ้ เนาะ
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆมากำลังใจมาตั้งแต่กรุงเทพก็มี
แมนค่ะ
ค่ะ
มาตั้งแต่จังหวัดอื่นก็มีมาแต่อุดรก็มีแต่ว่าพี่น้องอุดรบ่ค่อยหลาย
เอาพี่น้องอุดรไปยังเจ้าบ่หลาย
เบิ่งจนเบี้ยเลยเด้ยังไง
หาว่าเลยทออุดรแถวอ้อมแอมเนี่ยเขามาท่านมาจะเทือดอก
มื่อนี้ล่ำเลียงกระเทยเด้อมื่อนี้
มา
แม่ยายเราบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทยเด้อมื่อนี้เด้อ
ตี
ผู้ใดเมื่อก่อนบ่เห็นยี่ห้อละสั้นก็แล้วกันล่ะ
แต่ว่าเอี่ยวละซ่อนกับบ่เงิด
เนี่ย
ขอยานกระเทยเห็นแหม่
ยันเนี่ย
เกียร์ชีตมแล้วล่ะ
ธรรมดาเป็นวัฏจักรของเขาดอกหมอหัน
โอ้ย
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณทุกๆบ้านทุกๆแฟนคลับของพระเอกนางเอกของเสียงวิหค
ค่ะ
มาให้กำลังใจเมื่อปิดฤดูกาลหรือวันส่งท้ายของฤดูกาลนี้
ค่ะ
ฤดูกาลหน้าพ่อกันอีกเปิดวงพ่อกันอีกวันที่3 ตุลาสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเปิดวงวันที่3
ค่ะ
ตุลา
ว่องเจ้าเดบันนี้
วงอลังการโชว์เปิดวงวันที่27 กันยา
เอาคือจะเปิดก้อนเสียงวิหก
ยืมหางเคียงเสียงวิหคไปเต้นก่อนเนี่ย
โอ้ยหาว่าไรทอหางเครื่องอลังการโชว์เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้ว50 60แล้ว
ยันมาพอ
ตี
ยืมหมดแล้ว
เอา
ทั้งขนแน่ทั้งรถทั้งหยังยืมหมดได้เลย
เอา
นั่นไปได้จักอาทิตย์หนึงเพราะได้มีเงินซื้อรถไป
ก็ว่าชีไลเลยสนะแล้วก็ฝากอีกแน่ก็แล้วกันค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆผู้สนับสนุนหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรของเฮานี่ค่ะสบู่อาบน้ำฟอเล่
อันนั้นไม่ยังนั่น
โอ้ ปุกละ100 บาทเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนซอยเพิ่นนะ แม่
เพิ่นฝากไม่เจ้า40 บาท
ไปล่ะ
นั่นพูดนั่นพูดอยู่ทางคุณล่ะ
นี่คือดีแท้
แต่ว่าข่อยบ่ให้
เอา เบียร์ไว้ ตายฮะ หูหนวกตายแล้วไปห้าขวาย
เอาฝากผลงาน
เป้าหลายกับว่าได้วะนี่แม่
หูจักเพิ่นอยู่นี่จะไปด่าเพิ่นป่านนั้น
หูจักได้แย่กู
เอี้ยเจ้าเป็นผู้ใดนั่น
แย่จัก
จักใดเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเราเป็นไผหรอก เอาวันนี้สิฝากศิลปินอลังการโชว์
ค่ะ
ค่ะ
ศิลปินพระเอกน้อยเสียงดี คันเทียบกับเป็ดน่ะ
เสียงดีอีหลีจะไปหามาจังสัน
เสียงดี
ค่ะ
ปั้นมากับมือหัดร้องมากับมือมือนี่ก็ยองใส่ขนจนว่าจังออกมาได้
อืม
ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอุดรธานีพี่น้องทุกๆคน ปรบมือ ว่ากันคอยว่าปรบมือผู้เจ้าตบสินะ
เดี๋ยว